ไป
หมายอยากไกล
ว่า
ขอชุบก็ได้นะสองคนเองไม่ใช่เหรอ
เขาไม่ชู
ของเราไง
ไม่ต้องเอาไปไงมันจะได้หลุดไปเอาไปเอาศพมาไป
A B
เมื่อกี้ทำไมทำไมพี่แจ็คกี้เมื่อกี้ทำไมไม่ตาย
ไปไปเอาศพเพื่อนเรามาคนนู้นน่ะคนนึงไปเดี๋ยว
ไปแล้วเรามีมากกว่าสองไอเลสปล่อยเลยเดี๋ยวเรากลับเหมือนเดิม เราตีที่อย่างเดียวแล้วตอนเนี้ยเราตีที่อย่างเดียวอันนี้
พี่ตั้มตอนนี้รถรถไม่พอนะพี่
แล้วเออแล้วเมื่อกี้เขาบอกฟูเรียอะไรอยู่ตรงไหน
ไม่รู้นี่ไงหลังป้ายไปแล้วขับไปแล้วไม่รู้ของพี่หรือเปล่าน่ะโดนถอดหรือเปล่า
ไปเลยจี้ไปเลยจ้า
ลีมูซีนกูอยู่ไหน
ว่าเนี่ยเห็นป่ะคันเนี้ยแต่แต่แต่เขาล็อกอะเขาเผาได้ ตัวร้ายด้วยเดี๋ยวเนี่ยแรงอะบัมกูปิวอะ
ไป
ลุงลงมาไหนเฮีย
ไหนวะ
ฟูเรียอะไรตรงเครื่องบินอ่ะ <laughs> สภาพเฮีย
ไหนวะคันไหนวะไอสัตว์อยู่ไหนวะ
ไหนวะ
ขวามือขวามือขวามือเห็นปะต้องสองร้อยโล
เอาอ่ะเจอมาแล้ว
โอ้โห
ขอโทษ
ไปเพื่อน
โอ้โห
โทษทีครับ
โอ้ยเฮ้ยนอกเลเบลแล้วเปล่าตรงเนี้ยนอกเลเบลเปล่าโคดินน่ะ
ไม่นอกนะ
เอาไงเอาไงเอาไงเสียงไหมมึงเสียงไหมมึงเสียงไหมล่ะ
รู้ว่าเสียงแต่คงต้องขอลอง
อย่าพอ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 
เสียงไหมมึงเสียงไหมมึงเสียงก็เสียง
ไปหมอกลับเลยหมอกลับเลย
เกตเลเวลมันตรงไหนวะไอ้เหี้ย
แล้วมึงดูสภาพรถกู
มึงเห็นกรอบเดิมปะกรอบที่มันใช้อะฟังว่าแบบมันมันกรอบเดิมอะกรอบเดิมกรอบสี่เหลี่ยมเดิม
เลยแล้วไอ้เหี้ย
เลยแล้วตรงเนี้ย
เฮ้ย
สวยดีนี่หว่า
เหี้ยรถกูเป็นขี้เลย
เท่ดีเหมือนกันเท่ดีเหมือน
โอ้
ไม่เป็นไรพี่ก็เงินแก๊งไงเอาใหม่
เกินไปว่ะ ไม่ไม่น่าหลุดอะเอาจริงเพื่อเราอยู่หน้าโรงพยาบาลโคตรเยอะรถกูอะ
ก็ไม่มีใครขึ้นไงก็พูดแล้ว
ยิงถึงปะ
ไม่ถึงไม่ถึง
โหลพี่บางคนรอหมดแล้วอ่ะโลม
บอกแล้วไงให้นอนไม่เชื่อเอง
น่ะนอนตายอยู่คารถอ่ะ
กูมีอาหารนะใครเอาปะ
เอาเอาพี่เอา
ได้แค่คนเดียว
ไปเจรจาไป
หนึ่งสี่เก้า
แต่งซะสวยเลยนะครับ
ธรรมดาครับ
พี่ตำรวจนี่รถผมอ่ะ
อ่า
ช่วยหน่อยได้เปล่า
ทำอะไรไม่ได้ครับ
บอสยิงดิ อ่าได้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  เรากลับไปเอารถเราเอ้ยที่เรามีเหอะ
เลขอะไรเลขอะไรครับ
ไอ้แจ็คมึงเหมือนทำเหี้ยอะไรแจ็ค แจ็คมึงจะ
อย่านะอย่านะอย่านะตำรวจอยู่เต็มอย่างโง่นะอย่างโง่นะไอสัตว์ เขาเขาหัวหมอเขาอยู่มึงฟังกูนะมันอยู่มันอยู่ ไอ้ตาหนวดเนี่ยมันร้าย นี่ ยิ้มเปิ้ลเลยนะอยู่หน้าคอมแต่ไม่เอาเลยนะเราอะ
ยิ้มปี
อย่าอย่าอย่าตำรวจอยู่เต็มอะเขาจะรอให้เราโง่ๆเขาจะล่อเราอะ
ตรวจน่ารักชะมุดเลยอ่ะ
กล้องเป็นสิบ
ทุกคนยังไม่ได้นอนเลยดูดิ
ไอ้แจ็คไปเร็วแจ็คแจ็คไปเร็วเร็วแจ็ค แจ็ค ไปเร็วแจ็ค
ดูตำรวจเลยไอ้เหี้ยตำรวจ
เฮ้ยมันอิจฉารถกูเว้ยไอ้เหี้ยมันอิจฉารถกูเว้ยเต๋สัตว์ดูดิดูดิมันอิจฉารถกู
ได้ได้ได้ครับลุงจะเล่นแบบนี้โอเค
สวยครับ
ไอ้ตั้ม
อย่าอิจฉาอย่า
ไอ้ตั้ม
ครับ
เพื่อนมึงโคตรดีเลยเมื่อกี้อุ้มยังเอ้ยอุ้มตอนแรกเขาสามนาทีใช่ป่ะ เมื่อกี้เกือบเกือบเจ็ดนาทีอ่ะ
เฮ้ยแต่กูเปลี่ยนแต่กูไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะนะกูแค่เปลี่ยนเกาะโบออก ทุกอย่างออกหมดเลยอ่ะแล้วก็เพิ่มใส่สีเข้าไปเยอะโอ้เยอะเลยอ่ะไอ้เหี้ย
เยอะยิ่งเยอะก็ยิ่งแพงสิครับ
หกแสนมั้งถ้ามึงจะแต่งคืนอ่ะ
ลุงเขายังกรุณานะเมื่อกี้เขาจะเอากล่องจูนด้วยนะ <laughs> มึงรู้เปล่า เขายังกรุณามึงนะเนี่ย
รอรอคนขยับก่อนครับ
ถ้ากูมีกล่องจูนนะรถมึงไม่เหลือแล้วเดี๋ยวกูจูนให้คันนี้ไม่ได้จูนเนี่ยเดี๋ยวกูจูนให้เลย
ขอแบบทางตรงสี่ร้อยได้ไหมครับผมแบบ
โอ้ยสบายได้
สูตรไม่ซ้ำเพราะจำไม่ได้หรือเปล่า
เฮ้ยมึงมาดูท่อรถดิมึงมาดูท่อรถดิดูดูดู
ฉันกลัวหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยโดอย่างเฟี้ยวอ่ะ
เฟี้ยวว่าเฟี้ยวว่าท่อรถกู
จ้าป่ะไม่เหมือนใครรถกูยังไม่มีอย่างเขาเลยนะ
เฮ้ยถ้ามองไกลๆนี่เหมือนสารภูมิเลยนะรถอ่ะ
ได้
เลยไม่มีอย่างเขาเลยเนี่ย
เหมือนเหมือนผ้าสามสีด้วยว่ะ
ไหว้นะใครมาเห็นที่ไหว้เลยนะหลุดแป้งได้เลยเนี่ย
เออโอเคโอเค เฮ้ยเราไม่มีรถหรือเราทำอะไรแม่งไม่ได้เลยวะเนี่ย
ล็อกรถยังล็อกรถยัง
มันดูแล้วมัน
ล็อกแล้วพี่ล็อกไว้แล้วพี่ล็อกไว้แล้ว
แต่พี่คนนี้เขาเหลี่ยมเขาแบบเเขาเก่งอ่ะ จิตวิทยาเขาเยอะนะพี่คนเนี้ย
เปิดที่อะไรวะน่ะ
เหลี่ยมเป๊ะ
แจ็คไปเร็วปะไปเลยไม่ต้องเหมือนแล้วไปเร็ว
ไม่ไม่ไม่
แจ็ค
แจ็คไม่อยู่พี่แจ็คไม่อยู่
ยิงไม่ได้อ่ะยิงไม่ไกลไปอ่ะป่ะเนี่ย
ไอ้แจ็คไปได้แล้วแจ็ค
แจ็คไปเร็วไอ้เหี้ยสิเวลาไอ้แจ็ค
อยากเข้าแก๊งงับ
อ่าพี่ ครับผม
แจ็คเขาจะไปกันแล้วพี่
แล้วไง
ระวังเวรกรรมนะลุงรถเรื่องรถอ่ะเอาจริงเลย
รถพวกกูมีแต่รถประมูลมาค่าแต่งเจ็ดพันสบายชิว
โอเคโอเคโอเคเล่นแง่
เอาตำรวจเขายิงไม่เห็นแล้วนะเอ้ย
ยิงนกครับยิงนกครับเมื่อกี้นกอินทรีครับเมื่อกี้นกอินทรีครับพี่โด
นะ
เฮ้ยกูฉุนว่าแม่ง
ไม่เป็นไรพี่ก็ซื้อ
เขาบอกว่าอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าถ้ามีกล่องจูนเขาจะรถกูไปจูนให้เละเลย
ก็จูนดิก็จูนก็ดิก็ดิ ไป
กล่องละสองสามล้านนะพี่
ไปพี่ไปพี่
แล้วใครโดนเหยียบตายวะเนี่ย
อ้าว
โดนยิงโดนยิงเขาโดนยิง